เป็นยังไง เอ็ดดี้เนื้อวัวสดพี่น้องโอ้พี่น้องดูเนี่ยใสอย่างนี้เลยพี่น้องดู เป็นแต่แซ่บใช่ปะอ่ะเธอ ขอบคุณเด้อมาอุดหนุนกันได้ครับหน้าโลตัส วารินชำราบ น่ากินมากเป็นตาแซ่บกว่าลาบอีกพี่น้อง ปลาร้านอีกอย่างวะเนี่ย
มันปิ้งปลาไหม
เบิ้งเนี่ย ขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อครับเด้อ
จอดนอนตรงไหนก็ได้
หมายถึงว่าปลั๊กไฟฟ้าครับ
มีค่ะก็ถึงตรง
แล้วสายไฟมันถึงเหรอครับ
ค่ะก็มี จะลงตรงไหนไม่เกินตรงนั้นนะไม่เกินหินใหญ่ๆนะ
อ๋อ ผมเห็นแล้วเสาตรงนั้นที่เสาตรงนั้นคือปลั๊กไฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปาโทรมาแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ EP นี้สวัสดีครับอีสานออนทัวร์กับครัวลุงเด่นพี่น้อง ขับรถผ่านมา ว่าจะแวะกินหาร้านลาบยังไม่เจอครับแต่ว่าเจอเนื้อเจอหมูอลังการมาก
เป็นเครื่อง
ฮะ โอ้อยากกินอะไรมีหมดเลยตลาดนี้ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับโอ้ สดๆอันนี้ คอหมูย่าง เนาะสันคอเนาะ โอ้อันนี้เขาเรียกตลาดอะไรครับนี่ ตลาดหน้าโลตัสอ๋อตลาดโลตัสโลตัสที่ไหน อ๋อหน้าเป็นโลตัสหน้า นี่ให้ดูแป๊บนึงนี่ โลตัสเป็นตลาดขายเนื้ออยู่หน้าโลตัสวารินชำราบพี่น้องโอ้โห วารินสาววารินนั่นนะเพลงนี้บอก <laughs> นี่ไปดูหน่อยเธอโอ้โห จะกินเนื้อจะกินหมูเมื่อคืนเราขับรถผ่านรอบนึงนะตลาดนี้น่าเดินมากเลยอยู่หน้าโลตัสเนาะโอ้ นี่เนื้อหมูสด หมูโลเท่าไหร่ครับที่นี่ โล200โอ้ กำลังจะแวะหากินมีร้านลาบแนะนำบ่ครับแถวนี้ ร้านลาบแนะนำมีบ่
มีแต่ร้านลาบเป็ดเลยไฟแดงไป
อ๋อมีแต่ลาบเป็ดเนาะโอ้ นี่พี่น้องมาดูโอ้ นี่เสือร้องไห้
ยังว่าแต่แซ่บแซ่บ
เธอมาดู เสือร้องไห้น่ากินมากเนื้อโลเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้โลละ300ครับผม
โล300เนาะโหนี่สัน นี่อันนี้มอเนื้อปลาคอเนี่ย บอ ที่เขาเรียกเนื้อปลาข้อปลาคอนะบอ
เนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียวก็มีโอ้ ไปเดี๋ยวแป๊บนึงขอบคุณหลายๆเด้อ แต่ว่าหาร้านลาบไม่เจอครับพี่น้องแต่ว่ามาขอมาเดินตลาด ตรงนี้หน่อย เอารถตู้มาจอดตรงนี้เลยขับรถผ่านมาแบบตกใจพี่น้อง ยังหาจะกินร้านลาบไม่เจอ โอ้นี่เนื้อหมูห้อยกันมาลงตรงเต็งอย่างนี้เลยดูนะ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับคอหมูย่างนะพี่น้อง มีไส้กรอก โอ้ มีหมู
ใช่ไปแซ่บ
ไส้หวานเนาะ ไส้หวานก็มีไปไส้กรอกก็มี โอ้
เป็นพวงระยงระยาง
มาเป็นพวงมัมเนาะ ไส้กรอกวารินพี่น้องเป็นแต่แซ่บแท้ <laughs> ไส้กรอกวารินพี่น้องดู นี่ จ้า นี่ไส้กรอกวารินโอ้นี่
ทำขายทำส่งด้วยนะ
ครับ ขายจังไดครับไส้กรอกนี่
160ค่ะ
ขายเป็นโลนะโล160 บาทนะไปเดินดูหน่อยปลาเนื้อเธอ โอ้ยตรงเตะอย่างนี้นะโอ้
เนื้อสุดยอด
ใครจะเอาไปยกขาได้ไหมเธอ นี่ดูโอ้ตลาดนี่น่าเดินเนาะ
พี่อีทเห็นนี่แรกเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ พี่อีทมาเจอนี่เรียบร้อยเนี่ยโอ้มีเสือร้องไห้นี่เสือพี่น้องนี่เสือ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับเนื้อสดๆเลยโอ้นี่สันใน สันในสันนอกครับเสือร้องไห้เนี่ย โอ้ เสือโลเท่าไหร่ครับเสือ โล300อยู่หน้าตลาดอยู่หน้าโลตัสพี่น้องเนื้อแดง เนื้อลาบ300คือกันเนาะ เนื้อวัวพี่น้องดูสีเนื้อมัน
เอาไปทำอะไรกินเนาะ
เอาเสือไหมเธอเดินดูก็ไม่ถึงนะน่ากินมากขอบคุณเด้อครับเด้อ ป้าโถ นี่เขียงหมู เขียงหมูแม่เพนพี่น้อง ซี่โครงหมูคอหมูย่าง
ขายเนื้อไป ตัวเลย
ป้าโทนแห้งคัก โอ้โห เป็นยังไง เอ็ดดี้เนื้อวัวสดพี่น้องโอ้ห้อยเป็นขาตรงเตงตรงเตงงี้เลยนะดู โอ้เอาส่วนไหนดีเนาะเธอดูสิ เป็นตะแสบแทบว่าโอ้อันนี้เนาะเอาไปตุนเนาะ
เอาไปตุ๋น
เอาไปตุน
อันนี้เอาไปย่าง
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อกับ ขับรถผ่านมาแล้วอลังการมากอยู่หน้าโลตัสเนาะโอ้ นี่เนื้อจะเอาตัวไหนก็มี
นี่อะไรเนี่ย
นี่เนื้อน่องลายโอ้นี่นอก เนื้อนอกพี่น้องโอ้สดๆเลย งามงามไหม นี่ คนละเจ้ากันเนาะนี่เนาะนี่เจ้าหนึ่ง โอ้สุดยอด แต่ว่าเรายังหาร้านลาบไม่เจอเลย EP นี้ผมต้องการที่จะมาหาร้านลาบที่จะกินข้าวที่อุบลครับแต่ว่า รถ โอ้พี่น้องดู ขาโอ้ยโต้ยเป็นก้อยแซบลาบแซบแท้พี่น้องดูโอ้นี่ สุดยอดเลยนะเอ็ดดี้เนื้อวัวสดมีหลายหลายร้านเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะเอาอะไรติดรถไปไหมเอาเสือไหมเอาอะไรติดรถไป แซ่บแต่ว่าก่อนอื่นเลยต้องหากินข้าวอ่ะ อันนี้เขาเรียกมาเรียกน้ำลายลุงเด่นนะยั่วน้ำลายผมนะเนี่ย
จะใกล้เนาะจะได้ติดรถอยู่นะ
เออก็ไปดูดิ นี่อยู่หน้าโลตัสเลยครับพี่น้องโลตัสวารินชำราบครับนะ สาววารินมักกินลาบเนาะสุดยอดครับนะใครผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนกันได้นะ
เอาน่องไปอย่างนี้ไหม
อะไร
ไปแกว่ง
เธออยากกินน่องเหรอ
อยากไหม
อากาศร้อนนะ
การลอง
แต่ว่าพี่อยากกินข้าวตรงนี้ไปหากินร้านลาบปะร้านลาบแถวนี้มีไหมล่ะ เขาบอกว่ามีแต่ร้านลาบเป็ดอ่ะ
ข้างหน้าเหรอ
เออ พี่อยากได้เสือพี่เห็นเสือตรงนี้สวยอยู่นะเธอเอาเสือตรงนี้ไหม
นี่เหรอ
เออ
เอาไหม
เอาไปย่างกับ
เอาไปย่าง
อะไรมันมีที่ย่างอ่ะช่วงนี้พี่ไม่แนะนำให้
มีที่ดาดไหม
ไม่ได้เอามาไหมช่วงนี้พี่ไม่แนะนำให้เธอได้ย่างนะเพราะว่าพี่บอกเลยว่าตอนเย็นๆอากาศที่นี่มันก็ไม่เท่ามันไม่เหมาะสมกับการย่างเท่าไหร่ โอ้เป็นเนื้อสันเอาไปก้อยเอาไปเนี่ย แหม
น่องไปลาบ
ใครชอบเนื้อกว่ากันไม่รู้พี่น้องแต่ว่าดูผู้จัดการไม่ยอมเดินเลยเจอร้านเนื้อ
เอาไปลาบ
การพอหนีไม่ออกพี่น้องดูเสือร้องไห้นี่โอ้พี่น้องเนื้อมันเนี่ยเอาชิ้นหนึ่งเนาะแล้วก็อันนี้เป็น
สัน
สันนอกเนาะ
สันนอกนี่สันใน
โอ้เนื้อแดงอองตองพี่น้องเนื้อใสแบบเหมือนจะกินได้ดูดิโอ้ยอันนี้เอานี่ชิ้นหนึ่ง แล้วก็เอาตับเอาเครื่องในหน่อยหนึ่งนะครับ2 โลเนาะ
ค่ะ
พี่น้องสั่งเบิ้งเนี่ย โอ้ บ้าโด มามีร้านลาบแนะนำไหมครับแถวนี้
ร้านลาบแหลมค่ะ
ฮะ
ร้านลาบเหรอคะ
อ๋อร้านลาบน้าแหลมแต่ว่าถ้าร้านลาบมีขายลาบน้ำบ่
ไม่ค่ะ
แถวนี้มีร้านลาบบ่ครับนี่
น่าจะโต้รุ่งเสีย
โอ้ครับเลย600 บาทเอาเลยเนื้อใสอีหลีพี่น้องหนีไม่ออกครับน่ากินมากเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันต่อ ถ้าเราไปกินลาบเราจะกินได้เหรอเธออย่างนั้นเรากินอย่างอื่นเบาๆไหมเราไปกินตอนเย็นไหมเนี่ย
ได้
พี่น้องดูเนี่ยใสอย่างนี้เลยพี่น้องดู
นี่คุณวันข้าวไก่
เป็นแต่แซ่บใช่ไหมอ่ะเธอ
ค่ะ
ขอบคุณเด้อมาอุดหนุนกันได้ครับหน้าโลตัส
นี่แหละหน้า
วารินชำราบ
เสียงหน้าแหลม
จ้ะเกียงหน้าแหลมเกียงหน้าแหลมพี่น้องดู
เนื้องาม
นี่ ขอบคุณนะครับเด้อจ้ะ ป้าเธอใส่ตู้เย็นเลย ตู้เย็นเราไม่ได้ปิดมา10 วันแล้วนะ เปิดตู้เย็น เดี๋ยวช่วยถือให้ ก้อยดูเนาะ
ก้อย
นี่ตู้เย็นเราก็ไม่ได้ปิดมา10 วันแล้วพี่น้อง
จืด
อุ้ย
พอดีเลย
พี่น้องเอ้ย
อยู่
ถ้า
น้ำลายไหล
ไม่ถ้าเราจะไปกินร้านลาบ เธอคิดว่ามันจะ
มันจะอิ่มโพดเลย
ไม่แล้วตอนเย็นเราจะลาบมันจะแซ่บบ่ล่ะ เธอแช่ข้าวก่อนดีกว่ากันนะทำกิจกรรมแช่ข้าวเหนียวก่อนไป เดี๋ยวมันนึ่งตอนเย็นอ่ะ
ต้องไปแวะปั๊มไปเอาน้ำกับลุงเด่น
อ๋อโอเคโอเคไปพี่น้องโอ้โหวันนี้ได้ของดีมาแล้วพี่น้องเด้อ แซ่บ
กินกับบักพริกเนาะ
ฮะเอาพริกสดเนาะงั้นไปกินอะไรเบาๆเพราะว่าถ้าเราไปกินลาบ แต่ตอนนี้มันก็เป็นแถวร้านแถวนี้ไม่มีลาบนะเขาบอกมีแต่ลาบเป็ดลาบอะไรไม่ค่อยมีร้านลาบเท่าไหร่เดี๋ยวเราไป
จะไปดูที่ปั๊มตรงนั้นอ่ะเผื่อมีอะไรกิน
หรือว่าเราไปหากินเบาๆแล้วเราก็จะให้เห็นเส้นทางการเดินทางมุ่งหน้าจังหวัดศรีสะเกษ
เบาๆแล้วก็เราเดินทาง
เดี๋ยวจะไปกิน ดูเรียน
ดูเรียน
ภูเขาไฟเหลืออีก84 กิโลถึงศรีสะเกษงามว่าเป็นขาตัวโลงอนเต็งเลยเมื่อคืนเรานี่แหละครับตรงเมื่อคืนเรานอนที่วารินจำได้แล้วเมื่อคืนแล้ว
อ๋อแล้วตอนนี้เหรอ
เมื่อคืนเรานอนในปั๊มPTT นี่ครับ ปั๊มปตทพี่น้องขอบคุณนะครับนี่เนี่ยสาขานี้เลย ห้องน้ำห้องท่าอะไรก็สะอาดสะอ้านดีนะครับแอร์แล้วก็เปิดทั้งคืนเลยเข้าใจแล้ว แบตไม่มีปัญหา เมื่อคืนแบตก็ยังใช้ได้ทั้งคืนครับเปิดแอร์25 องศาก็ได้ทั้งคืนเลย
มันอยู่ที่อากาศ
โอ้นี่เจ้าหนึ่งขายเนื้อนะ
โอ้ยนี่
แต่ว่าก่อนนอนเราสตาร์ทเครื่องยนต์ช่วยมันหน่อยครับถ้าอยู่ดีเราแบบรถมันร้อนๆเราไปเปิดแอร์บ้านนะมันกระชาก โอ้มันทำงานหนักมากเลยครับแต่ว่าถ้าเราเปิด ผมก็เปิดรถสตาร์ทรถตู้ไว้ ชั่วโมงนึงอะ แล้วก็เร่งสุดๆเลยเปิดอันนี้จนแบบฉ่ำแบบให้มันเย็นเจี๊ยบเลยเปิดแอร์บ้าน มันตัดทันทีเลยครับนี่มันคือเรานอนอยู่ใต้ต้นนั้นหน้าอเมซอนเลย ไปเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าสู่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับใช้การเดินทางเวลา ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ1ชั่วโมง6นาที82กิโลครับจะถึงที่นู่น 9:55 น.แต่ว่าเราคงจะ แวะกินข้าวอะไรบางๆเบาๆก่อนแล้วก็ เส้นทางการเดินทางไปเราจะไปแวะกินทุเรียนภูเขาไฟครับพี่น้องผม search หาใน Google มีหลายสวนเลย นะ เดี๋ยวเราจะไปแช่ข้าวเหนียวกันครับพี่น้องตอนเย็นๆก้อยขมๆพี่น้องเด้อ เสือร้องไห้ด้วยอะไรเธอ ขับรถผ่านมาไปยูเทิร์นมาครับพี่น้องน่ากินมากเป็นตาแซ่บกว่าลาบอีกพี่น้อง
อ๋อ
ปลาร้านอีกอย่างวะเนี่ย
มันปิ้งปลาไหม
เบิ้งเนี่ย ขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อครับเด้อ ปลาโท
ปิ้งปลาไหม ผัก
โอ้โห อยู่ใกล้อะไรทำไมขายของเยอะขนาดนี้เธอมาดูนี่อะไรเนี่ย
ปลา ปลานิลปลายอน
ปลาดุก ปลายอน โอ้ หลายทั้งที่เลยบอกพี่น้องเบิ้งเนี่ยปลาโทพี่น้องดู
อ๋อ
ปลาขาวก็มีบัดนี้ปลาสร้อยขาวสร้อย นี่ตำบักทั่วตำบักแตงปิ้งไส้ไก่
มีหม่ำมีไก่
มีแหนมมีมัม นั่งกินนี่เด้อพี่น้องร้านอิ่มกายตามสั่งเลยนะโอ้ เป็นตะคักแท้นี่ ขายกันอย่างนี้เลยนะ
นี่มันเป็นร้านส้มตำนะลุงเด่น
สัมอะไรสัมมะปีปลาย่างแปลว่าอะไรวะสัมมะปีนี่ ปลานิลเผาเกลือปลาเนื้ออ่อน สวัสดีครับขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อขายยังไงครับปลานี่
50 บาทครับ
โอ้ไม่ละ50 บาทโอ้พี่น้องเอาโอ้นี่3 ตัว50 บาทตำมะฮุงน้ำเนาะอุ่นเจ้าหน่อยได้บอกครับนี่
ได้ครับได้
เอาไม้หนึ่งเนาะ2 ไม้จะกินมาเบิดอีกแล้ว ปลายอนไม้ละ50 บาทเองครับ
อะไร
ปลาดุกกับ50 บาทบอกครับนี่
50เหมือนกัน
โอ้50เหมือนกันนะโอ้
อ่าถูกใครเลยนี่
ฮะ ไป เธอสั่งเลยเธอสั่งเลย นี่ลาบเป็ดลาบอย่างก็มีหมดเลยเธอพักขี้เล็ก
อ๋อ
กินนี่ได้บอกว่าแกงขี้เล็ก ลาบอย่างเนาะบัดทีนี้ ลาบเป็ดว่านี่
ผัก แกงขี้เหล็กก็มี
ตำมะฮุง
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
ป่นปลา
แล้วตำมะฮุงมีบ่ครับ ตำมะฮุงและอะไรอีกเธอ ปิ้งปลาข้าวเหนียว2อะไรอีกพี่มันมีปิ้งไก่ไปดูเข้าไปดูข้างใน โอ้ยพี่กินอันนี้ป่ะ พี่อยากกินอันนี้ นี่
ยังส้มปลา
อันนี้อย่างนั้นเนาะจังสิ มัมอย่างครับจังสิ
อ๋อ
ทำเนื้อ
มัมเนื้อโอ้เอานี่อันหนึ่ง <laughs> นี่
นี่มาไข่ปลา
มัมไข่ปลาโอ้ กินนี่ได้บ่กินนี่ได้บ่
นะ
เอากินทำไข่ปลาน้ำ ปลาทูเค็ม
นี่ก็เป็นหม่ำย่าง
นะ มัมย่างก็มีเนาะเธอ
ไก่ โอ้ยเฮ็ดดีเนาะ
เนื้อย่างไส้ย่างด้วยนะ โอ้ไก่ปิ้งอีก โอ้แถวนี้มีโรงงานมีอย่างบอกคือคนคือหลายคือขายของหลายครับ
โรงงานมีครับ
อ๋อ
มีโรงงานบอกอ๋อ
ทั่วสมนี่ตำแซ่บ
แสดงว่าขายดีมากนะร้านดูนี่ แค่ดูปลาย่างเขาก็ นี่ละอลังการขับรถต้องยูเทิร์นกลับมาครับพี่น้อง
ขับรถไกลไปเลย
ขี่ไปพูดเลยเด้ ยูเทิร์นกลับมาเมื่อกี้รถกระบะนี่บังอีกไม่เห็นเนาะหายไปไหนแล้วร้านไปยูเทิร์นพูดอีกเมื่อกี้ยูเทิร์นมาสองรอบละ ว่าจะมากินร้านนี้ครับ มีปิ้งปลายอนเนาะเธอเนาะส้มตำเอาเบาๆด้วยกันเดี๋ยวจะไปกินทุเรียนอยู่นะ
จ้า
เดี๋ยวจะให้ช่อง Family เขาไปถ่ายทุเรียน
สุขาต้นสุขาต้น
ไปกินทุเรียนภูเขาไฟที่ศรีสะเกษครับพี่น้อง กินตำบักหุ่งแซ่บๆก่อนพี่น้องเลย อันนี้วารินนะครับเนาะ
ครับ
เป็น อำเภอวารินแล้วเป็นอำเภอใดครับข้างหน้านี่
วัดต้น
ข้างหน้าไปประมาณ10 กว่ากิโลนี่เป็นอำเภอสำโรง
อำเภอสำโรงโอ้ อำเภอสำโรงบ้านเพื่อนพี่นี่ พี่เคยมาอำเภอสำโรงตอนเป็นวัยรุ่นอ่ะ
จะไปแวะ อ๋อที่ขี่รถไฟมาเหรอ
ที่เคยนั่งรถไฟมาเนี่ย อ๋อ บ้านพี่รุนเนี่ย บ้านไอ้เผา
ทำไรไร ขอไปนั่งข้างในรอ
จ้าไปนั่งข้างในรอเลยจ้าเดี๋ยวไปนั่งข้างในรอ มะฮุง กรอบๆ ไป นี่ร้านเขาก็จะมีอาหารตามสั่งด้วย เป็นแบบบ้านๆฮะ
โอ้ เนาะ ร้านนี้เห็นร้านเล็กๆแต่ว่ามีทุกอย่างเด้เด็ด
เออ ห
ส้มตำดำ
รือว่าพี่จะแวะบ้านนี่ก่อนดีป่ะแต่
มีทุกอย่าง ลาบหมูลาบเป็ดลาบเนื้อมีหมดโอ้ก้อยอ่ำ เพื่อนที่เหมือนเด้อ
มีหอดก้อยอำคุณบอก
คุณดี
หรือว่าพี่จะแวะบ้านแต่เพื่อนพี่เขาเสียแล้วไง
เอา
ไอ้เผามันตายแล้ว มันเป็นอะไรไม่รู้ตอนทำงานด้วยกันเมื่อก่อนที่ร้านถ่ายรูปอ่ะมันกลับมาแล้วมันก็มามันตายแล้วแต่ว่าพี่รุนอ่ะ อยู่ พี่รุนไม่ได้เมียอยู่ที่นี่ชื่อแดงอยู่แต่อยู่อำเภอสำโรงแต่ไม่รู้อยู่บ้านไหน
โทรหาตัว
ไม่มีเบอร์โทรไม่ได้เจอกัน
ซื้อของไปฝากอะไรตัว
ตอนนี้เขาเป็นเสียเลยนะ
เหรอ
เขาออกรถ10 ล้อออกอะไรเยอะ
โอ้
เจ๊แดงเป็นเจ๊แดงแล้วเมื่อก่อนพี่แดงเนี่ยไปเป็นแม่บ้านอยู่ที่บริษัทแล้วก็พี่รุนเนี่ยเป็นช่าง
เนาะ
เอาไปมาเขาก็กลับมาอยู่บ้านเขาก็ตอนนี้ได้ข่าวว่าเขามีรถ10 ล้อมีอะไรเขาเป็นเศรษฐีแล้วตอนเนี้ย
ลุงเด่นเลยลุงเด่นดิ ลุงเด่นดิ
นะ
ยังเป็นเศษอะไรอยู่
พี่ก็เป็นเศษเหล็กเศษปูนอะไรไปเงี้ยใช้เงินเยอะ
ลุงเด่น
ข้ามไปลาวทีเมื่อวานนี้หมดเป็นล้านครับใช้เงินไหลเดี๋ยวไปเอา
อืม พยายนัดป้าโทรใส่ร้ายแทนลูกหลานใส่หมดเป็นล้านเลยบ่
เดี๋ยวไปเอาขาตั้งกล้องแป๊บนึง มาแล้วครับพี่น้องกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับวันนี้มีปิ้งปลายอนส้มตำร้านนี้บอกไว้เลยครับหน้าตาแบบดูธรรมดานะแต่รสชาติปลาร้าเขาเด็ดมากครับรสชาติอร่อยมากนะแล้วก็จะมีหม่ำเนื้อที่เขาใส่กับตะไคร้ครับพี่น้องก็แปลกดีอันนี้ออกเปรี้ยวๆครับอันนี้เป็นหม่ำไข่ปลาครับลุงเด่นชิมดู ก็ออกเปรี้ยวๆแล้วกินกับพริกสดนะครับก็ได้เรื่องดีบรรยากาศการเดินทางของเรานี่ครับนี่เป็นหม่ำเนื้อที่เขาใส่ตะไคร้ครับ ทำหม่ำให้มันเปรี้ยวๆเหมือนกับใช้ข้าวเบียร์นะครับข้าวไปแช่แล้วมาตำใส่เนื้อนะครับมันก็จะออกมันๆหน่อยมันไปกับเนื้อครับแล้วแต่มันก็มีความเปรี้ยวนะครับ นี่แล้วก็ปิ้งปลายอนครับซึ่งเช็คบิลมาหมดนี้ก็100 กว่าบาทเองครับพี่น้องก็ถือว่าไม่แพงครับร้านนี้กินได้เลยแล้วก็กับข้าวกับปลาเยอะมากครับนี่ปิ้งปลายอน กินมันๆเลยครับพี่น้อง จะ พาไปกินร้านลาบแต่ไปเจอเนื้อก่อนถ้าเราไปกินเนื้อก่อนตอนเย็นเดี๋ยวมันจะไม่แซ่บนะพี่น้องนะเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยถูกใจครับก็เลยก็กินส้มตำกินหมกหม่ำกินหมกไข่ปลาอะไรไปหม่ำปลาหม่ำไข่ปลาครับพี่น้องก็ใช้ได้ครับก็ นี่ก็นั่งกินกันไปคุยกันไป ต้องรีบกินหน่อยนะเพราะเราจะเดินทางกันไกลครับเราจะไปอีกหลาย เป็นร้อยกิโลอยู่ครับพี่น้อง จากจังหวัดอุบลมุ่งหน้าสู่จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องเดินทางสู่อีสานใต้อย่างเต็มสติงครับวันนี้ ขอเดินนี่พี่น้อง ซดเข้าไปโอ้กินข้าวอร่อยครับวันนี้ส้มตำบอกเลยว่าเด็ดนะก็กินกันไปชิมกันไปครับ เวลาเรา มีไม่เยอะไม่นานเดี๋ยวเราต้องรีบไปครับนะขอกินข้าวอีกแป๊บหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยครับ สัดไปเลย หม่ำนี่ก็อร่อยแซ่บแซ่บถูกใจครับกินข้าวแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยกินข้าวอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
กี่บาทนะเมื่อกี้
130 บาทนั่นเอง
130 บาทปลาก็50ส้มตำก็ 20 30ไปเนาะไม่แพงครับ
ค่ะ ถูกมากอาหารบ้านๆแล้วก็ราคา
แซ่บ
บ้านๆราคาชาวบ้านกินได้แบบสบายสบาย
แซ่บพร้อม เราก็เที่ยวได้นานเลยนี่มันรถอะไรวะเนี่ย เท่
<laughs> กำลังมาซื้อให้ยายท่านเอาไว้แต่เป็นคน
ๆฮะ รถไอ้หยังนะ บอกว่าเป็น
พ่อยายหมอนวะ ซื้อให้พ่อยายหมอนวะ พ่อยายหมอนกินแซ่บบ่
เอาไปปิ้นอยู่ธงเลยเนาะ รถอะไรของเขาเนี่ย ไปพี่น้องเดี๋ยวยังไม่ปิดคลิปนะต้องได้กินทุเรียนภูเขาไฟก่อนเด้อ
อ่า
รถอย่างเนาะเบิ่งพี่น้อง
อ๋อมันเป็นรถอัน นี่ลุงเดชนะเขาใส่ เขาก็ทำดีนะเขาขนของได้หลายแล้ว
ไปเราเดินทางกันครับมุ่งหน้าสู่อำเภอสำโรงแล้วก็ ถึงไหนไม่รู้ยังไม่เคยมาครับเส้นนี้ เคยมาอำเภอสำโรงเมื่อ20เกือบ20 ปีก่อนแล้วแต่ว่าจำไม่ได้แล้วลืมไปหมดแล้ว โอ้
เอาหมอนมาเอาหมอนมา
เอาหมอนมา
ยิ้ม
ไปเดินทางกันยาวๆครับพี่น้องวันนี้ไปแคมปิ้งกันเด้อมาถึงศรีสะเกษนะครับเลยศรีสะเกษไปแล้วพี่น้อง โอ้เมื่อกี้เขาปลูกแถวนี้ปลูกทุเรียนกันเยอะมากเลยครับพี่น้อง
ค่ะแมนค่ะ
เยอะเยอะสุดๆเลย
เหมือนระยองเหมือนอย่างไปทางพุทธเลยเนาะ
แต่ว่าเรามาช่วงนี้บอกเลยว่าทุเรียนยังไม่สุกครับ
ยังไม่แก่
ยังไม่แก่เขาจะเก็บปลายเดือนพฤษภาครับ
ลูก ค่ะ
ลูกโตอยู่แต่มันยังไม่แก่พี่น้อง
แต่ว่าไม่รู้ว่าเนี้ยเขาทำอะไรกันเห็น
เขาหาปลา
เหมือนไม่เหมือนเขาเอารากบัวเหรอ
ไม่เขาเอาดางล้อมอ่ะเขาล้อมมาปลาแหละ
คือปะ อ๋อ เขาเฮ็ดจังซี่
แล้วเขามันเป็นแหนเป็นอะไรแล้วเขาปิดแล้วเขาก็จะ
อ๋อพูดกับแมน
เลือกมา พวกคนหาปลาไหลเนาะ
นอกพูดอีก
น้องอะไรได้ดูกับแผนที่แป๊บนึงนะครับพี่น้อง นี่มันมีชื่ออยู่หนอง
น้องมัน
ห้วยอะไรเนี่ย อ่างเก็บน้ำห้วยตาไม้ครับ เส้นทางอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องอ่างเก็บน้ำใหญ่มากเหมือนกันเนาะ พี่น้องดู ทุเรียนข้างบนเลยนะครับปลูกเป็นหลายพันไร่เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ขับรถมาแต่ว่ามันยังไม่แก่ครับ บางลูกก็ใหญ่มากแต่เขาบอกว่าถ้าจะให้มันแก่จะจัดอร่อยเลยก็คือต้องเป็นปลายเดือนพฤษภาครับนะเราก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นก็ใครอยากเห็นนะรอติดตามได้ในช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่ครับถ่ายไว้แล้ว นะแล้วก็แวะซื้อชิมนะครับแต่เป็นทุเรียนเมืองจันทร์ก็รสชาติใช้ได้นะ ตอนนั้นอยากไปดูเขาหาปลาด้วยเนาะแต่ว่ามันไปไม่ได้ครับพี่น้องถ้าไปก็ต้องเปียก
มันอยู่ในเกาะกลางเกาะ
เขาเอารถมาจอดนอนกันอย่างนี้เลยดูดิ เอารถมาหาปลากันอย่างเงี้ย ทั้งขนทั้งลาก
ปลาสิหลายได้นี่เนาะ เนี่ยคุณปลา ขุดเอาอะไรไม่รู้น่ะ
ขุดบัวเหรอ ขุดอันนั้นขุดรากบัวมั้ง ขุดอะไรลึกขนาดนั้นเลยเหรอนะ
นั่นแหละก็เลยว่าเขาขุดนะ
ไม่ได้ลึกแกนั่งอาบน้ำ แกนั่ง โอ้ นองอย่างกันเนาะลมแห้งดีไหล ปัญหาป่าบอกครับพ่อไง ประเทศจังไดเอาครับน่ะ
เอาดาง
ดังไปรอบเนาะ
ถึงกลางแล้วก็ลื้อย่อ
อ๋อแล้วลื้อย่อออก อ๋อลื้อออกแล้วก็
ลื้อออกก็แหหวาน
เหหวานเนาะโอ้คนมาหลายหลายไหม อันนั้นพ่อใหญ่แล้วประเทศอย่างครับท่านผู้เดียวนั่น
ก็หวานแห
วันแหบ่ ผู้ใดก็สิว่าอยากมาหาก็มาหาได้แถวนี้เนาะ ปลาไหลก็เป็นตลาดอยู่
ปลาหลายอยู่
ปลาไหลเนาะมีสวนทุเรียนน้ำเพลินบ่พ่อใหญ่ บ่มีเนาะ
ปลามานั่งดู
อ๋อมานั่งดูเขาอ๋อ โอ้เขาหาปลากันหลายหลายพี่น้อง
มันลงกันหลายวันเลย
อันนี้นะ ถ้าตรงไปนี่ไปไหนครับนี่
ตรงไปนี่ ตรงไฟแดงก็สี่แยกกันช่าง ถ้าตรงไปก็ไปขุนหาญ
ไปขุนหาญ ไปอีกตรงไปอีกก็ไปหอดไหนกรุงเทพมันบอกครับนี่
ใช่ครับ
ไปทางไปกรุงเทพเนาะอ๋อทางไปกรุงเทพครับพี่น้อง ห้วยตาไม้พี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณครับ เนี่ยเขามาหากัน 2-3 วันแล้วพี่น้องเอารถมาจอดกันอย่างนี้เลย แล้วเขาก็ไม่ห่วงนะเขาก็หากันได้เดี๋ยวนู้นอ่ะ เอาดางมาล้อมแล้วก็ดึง คนเหนือก็ห้อง ขี้เยอะขี้โคออกแล้วก็ตอนแห่ครับพี่น้องเขาก็คงจะเป็นหมายที่ล่อปลาไว้อะเหมือนกับทำแบบ เหมือนพ่อโยชิทำไว้หรือเปล่าเอากิ่งไม้อะไรไปวางไว้ก่อนแล้วให้ปลามาอยู่เป็นเยาะๆนะครับ เนี่ยมันอยู่กลางน้ำเลยนะ เยาะก็คือ ขี้โคขี้โคก็คือกิ่งไม้ประมาณนี้นะ <laughs> ไปพี่น้อง เราจะไปแคมป์กันที่เขื่อน ผมจำชื่อไม่ได้อีกแล้วเดี๋ยวผมมีใน GPS นะ พูดไปโน้นโอ้อากาศร้อนๆนะครับตอนนี้ ไปเดินทางกันเราจะไปแคมป์กันนะจะตรงไปอำเภอขุนหาญไปนครราชสีมาครับไปศรีสะเกษไปกันทะลัก เราจะตรงไปครับพี่น้องเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ อีกอันหนึ่งแล้วมันติดดอยพี่น้อง นี่จุด แคมป์ นู่นติดริมน้ำติดชายแดนด้วยครับพี่น้องนี่ที่เราจะไปกัน นี่ ห้วยศาลาครับ คนที่นี่เขาจะเรียกว่า ภูเชือกวิวครับ ภูเชือกครับ51กิโล61 62กิโลครับพี่น้อง โอ้ยบัวเนาะบัวนั่นไหม
บัวอยู่ท้องค่ะ
บัวอยู่หนองกี้นะ เรายังอิ่มทุเรียนกันอยู่ครับมาตามไปดูได้ในคลิปช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่ผมกินทุเรียนไปเป็นลูกครับ ซื้อทุเรียน 1.8 กิโล
ค่ะ
ผ่ามาแล้ว
ผ่ามาแล้วได้เนื้ออยู่ 1.2
โอ้ ได้เยอะมาก
ค่ะได้เนื้อเปลือกมันบางมากเลย
แก่จัดดี
ถ้าซื้อทุเรียนแบบนี้เราอะ
คุ้มเลย
เรา
ปกติถ้าเราซื้อทุเรียนที่แก่แล้วเขาขายกิโล500 600นะ
600ค่ะ ถ้าช่วงใหม่ๆนี่อาจจะ700-800ก็มีนะ
ใช่
แต่นี่เราได้
ครับ
ตกแค่200
250 บาทนะครับได้เนื้อกิโลกว่านะกิโล2ขีดนะ ลองไปดูได้ นะครับตามไปดูได้ในช่อง Family ครับ ไป เดินทางกันอีก62 กิโลครับ มาแล้วครับพี่น้องเราก็มาถึงแล้วครับนี่ ภูเชือกวิวเป็นแบบไหนยังไม่รู้ครับแต่ว่าเห็นเขารีวิวกันว่ามันก็สวยนะ เราจะมาแคมปิ้งกันที่นี่ครับมีไฟฟ้ามีห้องน้ำแล้วก็มี ก็สไตล์แบบแคมปิ้งนะครับนะแต่ว่าการมาแคมปิ้งของเรานี่ เรามาช่วงของเดือนเมษาพี่น้องมันก็อาจจะ ร้อนๆหน่อยแต่เราก็นอนในห้องแอร์เนาะนอนในรถแคมป์ครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างล่างนิดนึงเป็นยังไงพี่น้องดู นี่ทางเข้ามาครับ โอ้สวยอยู่เนาะ
ไปเลย
ทางลงหาดเช็คอิน โอ้มีคนมาแคมป์กันแล้วนะเยอะแยะเลย นู่น
มีบักหลายคนนึง
เขามาแคมป์กัน สวยอยู่นะนะครับพี่น้องดูนะ ภูแคมป์ที่ จังหวัดศรีสะเกษมีห้องน้ำให้ น่าจะมีจุด มีปลั๊กไฟให้เห็นละสายตากว้างไกลนั่นก็เป็นลานแคมป์ของคนทั่วไปเขามาแคมป์กัน มีสาวๆก็มาแคมป์กันนะครับวันนี้วันธรรมดานะคนจะมาแคมป์เลยเนาะ คืนนี้เราจะมาโอ้มีเรือคายักคืนนี้เราจะมากินข้าวเราจะมาแคมป์นี่นะครับพี่น้องได้เนื้อได้อะไรมาก็จัดกันที่นี่เลยเธอเราไปถามดูเขาคิดค่าบริการยังไง
มาสองกับเด็กหนึ่งค่ะ มาแคมป์มานอนใช่ค่ะนอนรถบ้าน โอ้นอนรถได้ ก็เสียค่าบังเข้าค่ะเท่าไหร่คะคนละ
สองคนก็200
อ๋อแล้วมีไฟให้ไหมครับ
สองคน
มีไฟให้ ก็จะจอดตรงไหนก็ได้เพราะมีรถมาจะจอดนอนตรงไหนก็ได้
หมายถึงว่าปลั๊กไฟฟ้าครับ
มีค่ะ
แล้วสายไฟมันถึงเลยครับ
ไปถึงตรงนู้นเลยเหรอคะ
ค่ะก็มี
อ๋อ
จะลงตรงไหนไม่เกินตรงนั้นนะไม่เกินหินใหญ่ๆนะ
อ๋อ อ๋อเห็นแล้วเสาตรงนั้นที่เสาตรงนั้นคือปลั๊กไฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋ออยู่ติดรถเราสามารถไปแคมป์อยู่ติดน้ำตรงนั้นเลย
ได้เลย
อ๋อดีครับพี่น้องนี่แม่
มีเป็นเต็นท์ให้ตรงนี้ก็ได้ จอดค่ะตรง อันนี้เขายังไม่ออกก็จอดตรงที่ไม่มี tarp เนาะเพราะว่า tarp อยู่ในรถ
ค่ะค่ะ จ้ะ
มี tarp มาใช่ไหม
ใช่
ไม่มีครับอยู่ในรถหมดเลย
อ๋อโอเคโอเค
จอดรถอย่างเดียวแต่มีปลั๊กไฟให้แล้วกัน
อ่าตรงไหนก็ได้
อ๋อตรงนู้นก็ได้ใช่ไหมครับน่ะ
ไม่เกินหิน
ได้ค่ะไม่เกินหินนะคะ
ตรงหินตรงนั้นครับตรงนั้น
ค่ะตรงหญ้าๆนั่นแหละตรงนั้น
ตรงนั้นมันมีเสาไฟอยู่นั้นอยู่เราเห็นปลั๊กไฟแล้วแล้วก็ตรงหิน
ค่ะค่ะตรงเสาไฟนะไม่เกินเสาไฟ
ตรงหินตรงนั้นเนาะอ๋อตรงนั้นได้โอเคเด็กเล่นน้ำได้ไหมครับนี่
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
อ๋อ ค่าบริการคนละ100 บาทเพื่อนๆมาเที่ยวกัน
เรือก็พายได้ค่ะ
สบายเลย ได้เลย
เนาะ
อ๋อครับครับครับ
ค่ะเรือชูชีพมีค่ะ
จ้าจ้าโอ้ดีดีดีมีคนแนะนำมาก็เลยว่าจะลองมาเที่ยวมาพักผ่อนดูนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่ะรอดู
วันนี้อากาศดีนะวันนี้ไม่ค่อยแดดค่ะ
อ๋อวันนี้ไม่แดดจริงครับวันนี้ดีด้วย
ค่ะ
อากาศดีลม
แล้วเดี๋ยวเราจะไปตลาดนั้นก็ไม่ไกล
จ้ะ
3 โล ก็เดี๋ยวรอติดตามนะแคมปิ้งที่นี่ครับศรีสะเกษพี่น้องคนละ100
สุดยอดสุดยอด
บาทมีปลั๊กไฟมีไฟฟ้าให้ใช้ เปิดแอร์เลยเย็นๆฮะ
วิวสวยด้วยโรงเรียนนู่นมองไปตรงนั้นอ่ะ
เธอจะนอนตรงนั้นก็ได้หรือเธอจะมานอนตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเขาก็ตรงนี้เขายังไม่ออกกัน เล่นน้ำได้หมดเลย อู้กว้างเนาะถ้าเวลาน้ำมาจริงๆก็น่าจะถึงนู่นเลยเนาะตรงนั้นก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายกัน นู่นเลี้ยงวัวกันตรงนั้นหินตรงนั้นเราปลั๊กไฟมีเราไปนอนนู่นก็ได้พี่น้อง สบาย private
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ ขอบคุณครับ
กับข้าวสั่งตรงนั้นได้หนึ่งที่มองไปเห็นยังเอาเบอร์โทรอยู่นี่ก็ได้ค่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
จ้ะจ้ะ
สั่งเขาได้เขาเอามาส่ง
จ้า
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะออกไปตลาดตอนเย็นอยู่
ได้ค่ะ
ครับครับ
เข้ามาตอนไหนก็ได้
จ้าจ้า
จ้า โอ้โห ขอบคุณ FC นะคะ
ฮะ4-5 โมงเนาะ
ตลาด4-5 โมงจะถ้าไปตลาดอำเภอก็ได้เลยจะนี่ไป12 โล
ถ้าไปอำเภอไปตอนไหนก็ได้
อ๋อ
อ๋อมีตลาดอำเภอ
12 โลภูสิงห์ค่ะ
หรือว่าเราไปที่ตลาดก่อนไหมมันเพราะมันจะไม่ต้องได้เสียเวลาออกไปอีกมาไปซื้อมาทีเดียวจบเลยเนาะไปซื้อผักเฉย
ไปภูสิงห์ก็ได้ค่ะ
อ๋อครับครับ
สิงห์เนาะขอบคุณค่ะ
ถ้าตลาดตรงนี้ในหมู่บ้านเย็น
ครับเย็นๆไปเนาะ มันอาจจะไม่มีอะไรเธอไปภูสิงห์เลยดีกว่าทีเดียวจบเลย12 กิโลแล้วเดี๋ยวซื้อมาแล้วเรามาตั้งแคมป์กันเลยครับ ปลั๊กไฟมีเสียบไฟตั้งแต่กลางวันเลยกลางวันนี้ก็เสียบแอร์นอนเลย <laughs> ไปแล้วพี่น้องเราติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวลุงเด่นสัญจรนะครับพี่น้อง
ขอบคุณ FC นะคะขอบคุณ FC ที่ชี้เป้าให้ด้วยค่ะ
จ้าจ้าผู้บ่าวลำปางผู้บ่าวลำปาง
ครูบาลำปางบ่
จ้าโอเคบ๊ายบายไปละสบายดี